วดเพราะอะไรว่าเกรง เกรง ไหว้พระอย่างเดียวเลยลูก ดีใจมากเลยได้เจอน้องๆวันนี้นะคะ ทุกคนขาเรียกสีให้พี่ซื้อหน่อยครบสีได้ไหมล่ะพี่พีท
ใช่ มีห้าสีเองคุณแม่นี่เลยเทียบให้
ใช่ไหมล่ะนี่นี่แต่ส่วนตัวเฟิร์นนะ ถ้าเกิดว่าแม่อยากขับผิวยังไงก็ต้องเป็นสองสีที่น้องใส่ แต่สีขาวไม่บางนะคะลูกค้าเนี่ยสองสีที่น้องใส่คือแบบขับผิวมากลูกค้าแต่ถ้าอยากลูกคุณหนูเลยนะ
เนาะ
ครีม ถ้าอยากลูกคุณหนูเลยนะคะ อายกี้พรีมมาได้ยังไงเนี่ย เอา เอาลง spoil ไปแล้วนะ แต่ที่แน่ๆคือมีมีกว่านี้อีกคือ สิบ ออเดอร์นะคะ สิบ ออเดอร์เท่านั้นนะคะ นี่ขออนุญาต spoil โพลารอยด์ค่ะอุ๊ย มีหลายรูปด้วยนะ ให้ดูแค่รูปเดียวนะ อันนี้รูปนี้ของเฟิร์นนะคะ เฟิร์นเฟิร์นขอจองแล้ว เฟิร์นขอจองแล้วนะ ซื้อสีไหนใส่แล้วเมย์จะชอบ
ทุกสีเลยค่ะ หมายถึงว่าซื้อทุกสีนะ
<laughs>
S F เลยตอนนี้
นี่เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะลุ้นโพลารอยด์ยังไงคะ ขออนุญาตแจ้งว่าเป็นยิ่งแม่ซื้อเยอะหลายๆออเดอร์ ก็ยิ่งจะมีสิทธิ์เยอะ เพราะว่าเฟิร์นขออนุญาตเป็นการจับจากใบออเดอร์ขึ้นมาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนมีสิทธิ์เท่ากันนะคะ ลูกค้าขาว้ายได้สองร้อยสามบาทอะ
ฮะ
สองร้อยสามบาทแล้วอะพี่พีท
อ๋อถ้าซื้อถ้าซื้อสองตัวจะยิ่งลดไปอีกนะครับผม
โอ้โห
จากตัวละสองร้อยแปดสิบเก้าซื้อสองตัวจะเหลือประมาณตัวละสองร้อยสิบเอ็ดบาทครับผม
โอ้
แต่ถ้าแม่ได้สองร้อยสามบาทคือไม่รู้แล้วครับแม่ไปเอามาจากไหน
ไม่แน่ใจว่าคูปองมาได้ยังไงนะคะ
ใช่ครับผม
พี่เบียร์สั่งแล้วครับขอบคุณค่ะ
เย้ขอบคุณค่ะ
ไปร้อยบ้านแล้วครับเสื้อไปร้อยบ้านแล้วตอนนี้ไปร้อยบ้าน้แล้วครับผม
เย อย่าลืมเคลียร์ตะกร้ากันนะแม่แม่ขาเพราะว่าตอนนี้เรา run กันมาไวมากเวลาผ่านไปไวจริงๆนะคะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญทุกออเดอร์วันนี้ที่มา support น้องๆนะคะมีสิทธิ์ได้รับโพลารอยด์สิบออเดอร์เลยยิ่งซื้อเยอะยิ่งมีสิทธิ์เยอะนะคะแล้วก็รวมถึงขออนุญาตบอกก่อนว่าทุกคนมีสิทธิ์เท่ากันนะคะเทรนด์ปีหน้า
ใช่
เทรนด์ปีหน้า
สีอะไรดีคะ
สีขาว
ขาวกับเขียว
เขียวครีมขาวเขียวเหรอ
ใช่ปีหน้าเขียวจะมาแรงช่วงกลางปีนะคะส่วนสีขาวอันนี้คือแบบเทรนด์ที่แพนโทนแบบเคาะเรียบร้อย
เป็นใช่เป็นสีแพนโทนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็พี่เมย์กับพี่เฟย์ชอบสีอะไร ห้าสีมีแค่นี้เลย
ห้าสี
ห้าสีเหรอ
เอาคนละสองสีก็ได้คนละสองสี
ไม่ชอบสีเขียว
ห้าตัวนี้ใช่ไหมพี่ก็ชอบสีเขียว
ไม่ขอลองใส่ได้ไหม
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะสีเขียวสวยมากนะแต่บอกก่อนว่าสีเขียวเติมสต็อกไม่ได้แล้วนะคะผ้าหมดเกลี้ยงเลยนะแม่นะ
ได้
ครับ
ใช่แล้วนะคะ
หมดแล้วคือหมดเลยนะคุณแม่สีเขียว
โอ้โหแต่ละคนได้ราคาดีมากเลยวันนี้เสื้อระบายอากาศได้ดีหรือไม่ระบายอากาศได้ดีนะคะระบายอากาศได้ดีนะคะ นี่อกได้ถึง สี่สิบหก ใส่สวยไม่เกิน สี่สิบสี่ นะคะทุกคนค่ะวันนี้เปิดราคาให้ สองร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะชอบคนเสื้อดำ
งั้นเดี๋ยวลองให้พี่
หมายถึงพี่
ลุงบีเหรอ ลุงบีใส่ดำอยู่นะคุณพี่ขา แม่จ๋าตอนผมได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท อุ้ยใครที่ได้ถูกกว่า สองร้อยแปดสิบเก้า บาทชำระเงินได้เลยนะคะเพราะว่า
อุ้ยน่ารักมากเดี๋ยวก็น่ารักอ่ะ
นี่ไงบอกแล้วว่าสีเขียวสวยน่ารักจริงน่ารักจริงน่า
เฮ้ยสีเขียวน่ารัก
น่ารักน่ารัก
รักจริงทุกคน แล้วก็เขียวเติมสต็อกไม่ได้นะคะ
เอา
เติมสต็อกไม่ได้แล้ว เพราะว่าผ้าหมดเกลี้ยงเลย เพราะฉะนั้นจะมีแค่ เจ็ดสิบ ท่านเท่านั้นที่ได้สีเขียวไป เนื่องจากว่าเรามีผ้าแค่ เจ็ดสิบ ตัวสุดท้ายนะคะ ทุกคนค่ะขาวไม่บางแน่นอนขาวไม่บางแน่นอนทุกคน
ไม่บางค่ะคุณแม่
ใช่แล้วค่ะ
นี่เลยสีเขียวสวยมาก แต่ว่าสีเขียวคือหมดแล้วหมดเลยนะคะ
น่ารักอ่ะ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวให้พี่เมย์กับพี่เฟย์ขายแบบอ้อนลูกค้าดีกว่า
สกรีนลายข้างหลัง
ลองเอาพี่เมย์ก่อนพี่เมย์อ้อนแบบว่าน่ารักน่ารักส่วนพี่เฟย์อ้อนแบบเท่ๆดีกว่าเออ
ดูดูแน่เลยอ่ะ
อ๋อน่ารักเหรอ
ดูแน่เลย
เอาแบบน่ารักน่ารักแบบมีมีแค่นี้เลยมีแค่ห้าสีเท่านั้น
มีแค่ห้าสีเลย อ่ะพี่จ่ายเองไปลูกไป
ลองอ้อน
ทุกคน
โอ้ยตายแล้วไป
หมดตัวแน่
อย่าลืมซื้อ อย่ามามาซื้อกันหน่อยเร็วคือผ้ามันดีมากอ่ะ
ซื้ออยู่ลูก
มันไม่บางด้วย แล้วก็มีสีแบบให้เลือกเยอะมากห้าสี
นี
แต่ว่าสี่เขียวที่หนูใส่มีแค่เจ็ดสิบตัว เพราะฉะนั้นซื้อให้มันหมดได้ไหม หนูอยากเห็นคำว่าโซเอา
ว้าวดี เสื้อที่พี่เฟย์ใส่ขายไหมครับ คูณสี่เท่าค่ะ
โอ้ อุ้ยไม่ได้
ขายค่ะ
คูณร้อย
ยี่ โอเคค่ะ คูณร้อยเท่าค่ะ
คูณร้อยเท่า
สะดวกซื้อทักหาได้เลยนะคะ
ใช่มาต่อไปเดี๋ยวพี่เฟย์ดีกว่าขอแบบเท่ๆเลย ขอแบบ feel แบบพี่ชาวีเลย
พี่ชาวี
กดยังคะคนดี
<laughs>
คนดีกดตะกร้าหรือยัง วันนี้พี่หอมหมดตะกร้า
เหมือนเลยลูก
หมดตะกร้าเมื่อไหร่พี่หอมแก้มคนดี
ว้ายจุ๊บแบบ double double ไหมคะ
กดกด
Double double
สีละหนึ่งพูดแล้ว พี่พีขาเช็คพี่ เจ ที ที ค่ะ พี่เขาบอกสีละหนึ่งค่ะ
ครับ
อยากได้อะไรเอาไปให้หมดเลยครับพี่เฟย์อ่าเช็คค่ะ ขอบคุณนะคะจะรู้ว่า นี่นะคะ ใครที่กำลังอยากได้นะสีเขียวตอนนี้จะหมดแล้วนะคะทุกคนค่ะจะหมดแล้วนะกรีดแพ้เสียงอ้อนอ้าวอ้าวแล้วทุกคนค่ะโอ้โหอ้อนนิดเดียว จี เอ็ม วี วิ่งเร็วเลยอ่ะโอ้โหโหทุกคนพี่ๆเก่งมากเลยค่ะ พี่ๆเก่งมากเลยค่ะ รีบซื้อกันนะคนดี
คนดี
ถ้าคนดีซื้อจะจุ๊บแบบ double double เลย ว้าย เหมือนเป๊ะ เหมือนเป๊ะเลยลูก
มีสูตรไหมฮะ ตอนนี้ต้องต้องใส่สูตรละ พี่ชาวีจะใส่สูตรมาทำไม
มีปะสูตรมี
เราจะต้องมี dialogue นี้แล้วนะ
แซวๆลูกเอาแบบขำๆได้เลยค่ะใส่แบบขำๆเล่นหนึ่งวิอย่างนี้ได้เลยลูก
นี
นะคะ
่สูตรมีนะแต่ว่าผมไม่ได้รีดนะ
สูตรมีเอาใส่ ขอไม่ได้รีบนะเอาใส่แบบขำๆเฉยๆเอาอย่างนี้ อีกห้าพัน